สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว YouTube ทุกท่าน หลังจากห่างหายกันไม่นาน วันนี้มารับจ้างหยอดข้าวโพดครับ วันนี้เรามาหยอดแปซิฟิก 278 นะครับ วันนี้เนื้อที่ก็ เจ้าของบอกว่าประมาณ 9 ไร่นะครับ วันนี้หยอดมาก็ประมาณครึ่งหนึ่งแหละ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเครื่องหยอดข้าวโพดของเรานะครับ ยังอยู่ดี หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว หยอดไปทั้งหมดรวมๆแล้วก็ประมาณ 100 ไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งเครื่องพลาสติกนี่บอกตามตรงก็มันจะดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงครับ ฤดูกาลนี้ แปลงนี้เป็นแปลงแรก ก็เลยมาทดสอบกันดูสักหน่อย ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ยังปกติสมบูรณ์ดีครับผม ระยะห่างระหว่างร่องก็ 63 เซนนะครับ เพราะว่าผมเอาตัวรถเป็นเกณฑ์เนาะ เพราะว่าเวลาทำรุ่นผมก็รถผมนี่แหละเข้าทำรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขับให้เพื่อนๆได้ชมตอนเขาทำงานสักหนึ่งรอบนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปดีๆ เดี๋ยวจะหาคนขับแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนทำงาน ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ